วันนี้ยายพลาดอีกนะ
ครับนาย
บอกสาเหตุการไปช้าหน่อย
รถเรามันไม่แรงครับ
มึงต้องรู้ว่าควรทำยังไง
ทำยังไงครับนาย
ไปเรียกช่างมาโมดิฟาย
ช่างมาแล้วครับ
นะ
ช่างมาแล้วครับ
ก็เอาเข้ามาสิ
ช่างครับ
ช่างครับ เชิญครับ
มีอะไรให้ช่วยครับ
รถมันไม่แรง
ออกรถมาวันไหนล่ะ
วันอังคารครับ
มีหน้าเหรอ
ต้องทำไงครับอาจารย์
เดี๋ยวข้าจะปลุกขึ้นมาเอง
บ้า สุดยอด ต้องเตรียมอะไรบ้างครับอาจารย์
บันได
บันไดมา
เฮ้ย เครื่องหายว่ะ
ตลกนะมึง อยู่ข้างล่าง
อ้าว พนมมือขึ้นแล้วว่าตาม อาเซอร์เกอร์มือ
อาเซอร์เกอร์มือ
ลาโบซาเด
ลาโบซาเด
เกกาเมอ
เกกาเมอ
เลซาเมอ
เลซาเมอ
แรง แรง แรง
แรง แรง แรง
สาธุ
เป็นไงบ้าง
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิม ทำไมมันไม่แรงล่ะอาจารย์
โอ้ อาการไม่ดี อย่างนี้ต้องเจอลูกพี่ผม หมูหยองเลสซิ่ง
หมูหยองเลสซิ่งแดก
สาขา 2 อุดรธานี โคตรเท่